จากเด็กหนุ่มที่เคยรักในการเที่ยวสนุกจากความผิดหวังที่พ่ายแพ้จนได้พบกับผู้ที่เปรียบดังพ่อแท้ๆคอยเตือนสติชุบเลี้ยงดึงกลับเข้าสู่สังเวียนผ้าใบจนทุกวันนี้ได้เป็นนักชกระดับซุปเปอร์สตาร์ค่าตัวหลักล้านเจ้าของเข็มขัดวันแชมเปี้ยนชิพนายธินกรศรีสวัสดิ์เจ้าของฉายาเดอะไอรอนแมนคนเหล็กรถถังจิตรเมืองนนท์สำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าต่อไป เส้นทางสายวิบากของมนุษย์เหล็กรถถังจิตรเมืองนนท์ก่อนก้าวขึ้นมาเป็นนักชกซุปเปอร์สตาร์ประจำศึกวันแชมเปี้ยนชิพจนมีค่าตัวหลักล้านบาทพร้อมกับเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทยรถถังจิตรเมืองนนท์กำปั้นเจ้าของฉายาคนเหล็กต้องฝ่าชีวิตที่หนักหน่วงล้มลุกคลุกคลานบนเส้นทางลูกรังที่ไม่เคยได้อะไรมาด้วยความง่ายดายธินกรศรีสวัสดิ์คือชื่อจริงของรถถังลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีชื่อเล่นว่าบ่าวแต่คนในวงการมวยมักจะเรียกรถถังจนติดปากรถถังเกิดในครอบครัวที่ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยเขามีพี่น้องทั้งหมด สิบ คนในอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงชีวิตผกผันเข้าสู่การเป็นนักมวยไทยตั้งแต่อายุ แปด ขวบเขาตระเวนชกตามเวทีมวยภูธรในภาคใต้เริ่มจากไฟละ สามร้อย บาทต่อยล่าเงินไปเรื่อยๆจนมีค่าตัวถึง ห้าพัน บาทก่อนที่ผู้ใหญ่ในพื้นที่จะส่งรถถังเข้ามาหากินในเมืองกรุงเพื่อล่าเงินหมื่นต่อไปแต่แน่นอนว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากของรถถังเพราะเขาเพิ่งอายุแค่ สิบสี่ ปีเท่านั้นแต่ก็ต้องไปลาออกจากโรงเรียนในพื้นที่เพื่อมาอยู่ค่ายมวยจิตรเมืองนนท์ รถถังได้จับเงินหมื่นตั้งแต่ชกไฟแรกในกรุงเทพทว่าแสงสีในเมืองใหญ่หล่อตาหลอกใจในที่สุดเด็กหนุ่มจากป่าพยอมก็หลงละเริงไปกับมันเงินที่ได้จากการชกมวยหมดไปกับการกินเที่ยวเขากลายเป็นเด็กเกเรติดเพื่อนฝูงถึงขั้นตัดสินใจหนีออกจากค่ายไปตะเวนชกมวยตามภาคอีสานตอนอายุได้ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปี จากนักมวยค่าตัวเงินหมื่นรถถังไปหาเปรียบมวยตามเวทีมวยภูธรได้ค่าตัวไฟละ สองถึงสามพัน บาทณตอนนั้นเขาแค่ต้องการต่อยมวยเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพไม่ได้มองอนาคตตัวเองว่าจะมีชื่อเสียงหรืออยากประสบความสำเร็จเพราะพื้นเพของรถถังไม่ใช่นักมวยที่มีพรสวรรค์อาศัยว่าเป็นพวกบู๊ล้างผลาญไม่ยอมคนชอบยืนแลกหมัดคิดว่าตัวเองคงไปไม่ได้ไกลกว่านี้รถถังตะเวนต่อยมวยจนกลายเป็นพระเอกภูธรนักล่าเดิมพันนั่นทำให้ในวัย ยี่สิบสอง ปีในตอนนี้เขาผ่านสังเวียนการต่อสู้มามากกว่า สามร้อย ไฟท์สุดท้ายชื่อเสียงในการชกที่ต่างจังหวัดส่งผลให้รถถังได้กลับเข้ามาชกในเมืองกรุงแต่ในช่วง สี่ถึงห้า ไฟท์แรกเขามีปัญหาเรื่องการทำน้ำหนักเพราะไม่เคยดูแลตัวเองสมัยชกภูธรในอีสานจนผลการชกแพ้รวดความผิดหวังซ้ำๆทำให้รถถังมีความคิดอยากจะเลิกชกมวยโชคดีที่อ้วนเมืองนนท์ผู้ล่วงลับคือคนที่คอยเตือนสติและดึงเขากลับมาสู่เส้นทางที่มีอนาคตรถถังจึงเปลี่ยนความคิดและพฤติกรรมใหม่หมดจากคนที่เคยเกเรชอบไปดื่มสังสรรค์เขาหันมามุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมเพราะมองว่าการดื่มแบบสมัยวัยรุ่นจะทำให้ร่างกายของตัวเองแย่ลง รถถังตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งออกไปวิ่ง สิบ กิโลเมตร จากนั้นกลับมากระโดดเชือกเตะกระสอบล่อเป้า วนเวียนอยู่อย่างนี้เป็นกิจวัตรประจำวัน ทำให้ร่างกายของรถถังแข็งแกร่งฟิตมาก บวกกับสไตล์ที่เดินหน้าลุย ชื่อของรถถังก็กลับมาเป็นที่รู้จักอีกครั้งในเมืองกรุง ได้ขึ้นชั้นมาเจอมวยดีมากมาย ก่อนขึ้นแท่นกลายเป็นมวยเงินแสนในเวลาต่อมา เป็นนักมวยที่มีคิวชุกมากที่สุดคนหนึ่งของวงการโดยคู่แข่งที่เจอกับรถถังและคนในค่าย ต่างพูดถึงรถถังว่าเขาเป็นนักมวยที่มีความขยันตั้งใจซ้อม ร่างกายเต็มร้อยตลอด ไม่ว่าจะซ้อมหนักแค่ไหน เขาก็จริงจังเต็มที่ นี่อาจเป็นเคล็ดลับสำคัญ ที่ทำให้รถถังไปเฉิดฉายในต่างแดน ตั้งแต่การชกคิกบ็อกซิ่งที่ญี่ปุ่น จนมาถึงการชกมวยไทยในศึกวันแชมเปี้ยนชิพ และในที่สุดเขาก็ก้าวไปถึงจุดที่มีค่าตัวหลักล้าน และเข็มขัดแชมป์โลกศึกวัน ทั้งที่ย้อนกลับไปไม่กี่ปีก่อนหน้านี้ เขายังเป็นเพียงนักมวยล่าเดิมพันตามภูธร แต่ตอนนี้เขากลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ที่ฝรั่งมังค่ารู้จักเป็นอย่างดี และนี่คือเรื่องราวชีวิตของรถถังจิตรเมืองนนท์นักสู้ที่ฝ่าเส้นทางลูกรัง จนประสบความสำเร็จอย่างที่ทุกคนเห็น ถ้าแฟนมวยถูกใจ ฝากกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานมวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า ด้วย